สวัสดีครับเชียร์เกมเมอร์ครับพบกันครับพีโอพีครับเราอยู่ในเกมนะครับ Assassin's Creed Black Flag ครับ ใน part ที่ 23 นะครับ เราจะมาทำ quest ต่อ ไป แน่โดนไล่แล้ว ของน้อยไม่ค่อยอยากสู้เท่าไหร่เลยไปดีกว่า เดี๋ยวนะครับขอเช็คของแป๊บหนึ่ง เหล็ก500ไม้800โคล100ลำ1,800 6ชู9,700อะไรบ้างวะเนี่ย ไวรัสวอลนะฮะ ของจะสลับพวกเราเองฮะไม่ใช่อะไรที่ไม่ใช่ที่ไหนนะครับ ที่เราไปล่าเมื่อกี้แหละเป็นของครั้งที่แล้วนะครับที่ที่เราไปล่ากันมาคือ ไวรัสวอลนี้นะฮะที่เราได้มา เขาจากเรื่องแต่โอ้ยลงแรงแรงแรง
Loose mainsail!
ถูกใบแทบไม่ทันเลย
Hold down!
แรงเกิน
Hold down!
เดี๋ยวจะมาเลย ดื้อด้านจริงเลย ใจเย็นเย็นลมเย็นลมเย็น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  แหมลมแรงซะเหลือเกิน
Storm there, Captain! Look back!
ตาตา ตาไม่ใช่
The yards off the wind!
Can you feel it, Addy? We're moments away from the grandest prize of all.
I feel nothing but a hot wind in my ears, Captain.
Come on, man. When we take this treasure, we'll be set for life, all of us. 10 times over.
As you wish.
Ahoy, Roberts! We'll cast anchor and meet ashore.
You were followed, Captain Kenway. How long for, I wonder?
โอ้โหยากมา
It's Hornigold!
Burn and flay that turncoat.
Deal with your old friend in haste, Captain, before I regret my favor.
Captain, think carefully about what you do.
What are you grousing about, Addy?
คนที่ว่าหมาแล้วหาว่าหมานะ
It's Ben Hornigold come to kill us out there.
Aye, the traitor needs to die. But what then? Can you say with certainty that you deserve the observatory more than he and his Templars?
No, I can't, and I don't care to try. But if you've a better idea, by all means, tell me.
Forget working with Roberts. Tell the assassins. Bring them here and let them protect this place.
Aye, I'll bring them here.
อย่าที่มาที่มา
They're willing to pay me a good sum.
เลยเร็วมาเร็วมา
We'll have a hard fight if Hornigold draws us any deeper into this fog.
โว้โว้โว้
We're nearing the devil's backbone.
มันเลี้ยว มันเลี้ยวมันเลี้ยว
You mean them crabs look like the backbone of a beast?
ช่วงก่อนนะมันเลี้ยว จะได้มีการปะทะนะครับ
Aye, El Espinazo del Diablo, Spaniards call it.
ลดความเสี่ยงลดความ เสี่ยง
Every last scrap of duck on the wind!
Furl aloft! Man your sheets!
Douse all but me!
ตัวได้เข้าเกาะเลย
Reef the main!
โอ้ดีนะเราเคลียร์ พื้นที่ก่อนนะฮะ
Blue and gallant!
เข้าเกาะบริหารเนี่ยโอเคสบายเลย เราเคลียร์พื้นที่ล่วงหน้าไปเลยนะฮะ
Cliff edge!
เพราะเราเยอะเลยอยู่แล้วเราสามารถวาร์ปได้
Gallants! Royals! Done!
หมอกหนา
Now prove it, my
ไม่ประตู
Douse the royals!
Cannot be far now.
Reef! Shorten all sail!
Get those
Ground on every inch!
รอแป๊บนะครับรอ
Get off the squall!
งานมีสองหน่อ
All the things!
Haul it in! Get off the wind!
หมอกหนาเกินมองไม่เห็นเลย
Hearty lads!
Loose and catch the wind!
Get on that main sheet! Trim to!
คูเนอร์ น่าจะดีกว่านะ
Loose all! Let's move!
Loose topsails, gallants and royals!
คูเนอร์นะครับ คูเนอร์หมดเลย เรามาหาอะไรบางอย่าง
Reef it all top!
มาหรือเปล่า
Douse those gallants! Haul! Haul!
เจอแล้วอยู่นู่น
There's Hornigold. Getting close.
นะครับมีพายุมาด้วยเยอะแค่
Shorten sail! Get off the squall!
จะมี เฮอริเคนนะไหมเนี่ย พายุออกจากพื้นที่มันเดี๋ยวมันจับได้ ที่ล่าจากนั้นเหรอ พูดเล่น แค่นี้ก็พังแล้วมั้งเนี่ย
Fire! Give the order, sir!
ก็จะมาสกุลให้เราที่อัดจังวะ
Make him fire! Ready to fire, sir! Fire!
โอเค รู้สึกเป็นสั้นไปเหลือเกิน หนีหนีเราก็ขับตาม นั่นก่อนที่เรามาเคลียร์นะตอนแรกจำได้ ผมก็มาเคลียร์ไปแล้วนี่มันจะหนีมาเราต้องไปฆ่าคนชัวร์
I will be coming back.
เดี๋ยวฉันจะกลับมานะ เปลี่ยนจากรูปดอกเป็นรูปดอกพิษ ว้าวได้ไหมเช็คแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ขึ้นผมดีกว่า เงียบก่อนครับเงียบนิดนึงไม่มีใครหรอกมีตาฝาด วาร์ปได้ไหมถ้าวาร์ปได้ก็จะวาร์ปไป โอเคไม่ได้เดี๋ยวแอบไปแทนนะฮะ ตอนสองตัวนี้วิ่งหายแป๊บนึงก่อน วิ่งไปแล้วมันเห็นแย่เลย วิ่งไปหายเลยเยี่ยมสิฮะ ผู้เป่าปีเป่าปากเล่นนะครับมานี่มั้ง ลาคำหมาย นอนนอนไป ต้องโผล่มานั่ง อยู่ไปก็ลบ เก็บก่อน ไปคุมดาวมาสองอันนะ ที่เหลือช่วยเยอะ วิ่งไปไหน วิ่งเฉยๆวิ่งมันเห็นแล้วต้อง เรียกก่อนเรียกก่อนเรียกก่อน บางทีตัวพยายามเก็บไว้ค่อยเก็บนะฮะ ถ้าเก็บรวดเดียวมันจะลำบากนะฮะ เราต้องแอบที่เราไปแอบลองไปตรงนั้นเฉยๆนะครับ พยายามมาร์กไว้ วุดมือ มาดิมาดิเดินเข้ามาดิเออนั่นแหละดีมากดีมากตัวดักกับตันต้องโดนแทงก่อน สบายสบาย ไม่รู้สึกไม่เรื่องจริงๆมาอีกตัวนึง เก็บข้างหลังเนี่ย ผมจะพยายามเก็บทั้งแมปนะฮะเก็บทุกตัวเลยฮะไม่ให้เหลือ เรื่อยๆค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับอย่ารีบอย่ารีบถ้าเป็นอย่างเงี้ยยาวแหละน่าจะ โอเคถ้ารู้ไม่เห็นจะรู้ก่อน มันไม่รู้เรื่องนะ ไม่รู้เรื่องเลยก็ บุกป่าแม่งเลย รอจักครูรอจักครู เดินไม่ดีโอ้ มีกวางหนึ่งตัวข้างหลังด้วย ไปเรียนมาแล้วไปแล้วไปแล้ว เราก็จะทำ ไปทั้งคู่แหละอยู่เฉย ขอของหน่อยกรอกอะไรก็ได้กรอกกรอก มาจะตัง ไปหาแล้วว่าพบได้2-4เหรียญกระสุนเอามาทำไมไม่ใช่ ชั้นหนึ่ง คือเอาเป็นหนึ่งก่อน เป็นหนึ่งที่เก็บไม่ยาก แต่สองมาเสียหรือเปล่าแค่ วัดปุ๊บ เอามาเสีย แล้วก็มีสอง ไม่สามเลยนะ ไม่มีตัวใหญ่อยู่นะก็เล่นอย่างนี้แล้วกัน เดินไหมไปเดินไหมไปเดินไหม เดี๋ยวไปเดินไม่รู้ยิงก่อนไหมยิงไหมยิงไม่ยิง เอาไปเดินยิงนะ ยิงไปกัน เพราะฝนตกครับมันเคยไม่ได้มันเลยไม่ได้ยินเสียงอะไรนะวันนี้ ยิงไป
Yes, man wants anything to work. That leave?
พวกเป็น sniper นั่นไง ฆ่าทั้งแมปฆ่าทั้งแมป ยังถึงไหม สไนเปอร์เอาก่อนนะอันตรายอันตราย พวกนี้อันตราย ตัวนี้หนึ่งตัวทางขวาทางซ้ายหนึ่งตัวทางขวาบนหนึ่งตัวนะฮะ พี่ช่วยหน่อยแล้วกันนะพี่นะ แป๊บนึงนะครับ โอเคครับกลับมาอัดต่อนะครับ พี่จะหาคนสู้ด้วยไม่ได้นะฮะปล่อยกันไป ตรงนี้ผมขออ้อม โอ้ยกดโดนชิปทำไม จะกดรูทของไปกดโดนชิปมันจะบ้าแล้ว โอ้ชีวิตกู ไปกดรูทของนั้นไปโดนที่ชิปไปโดนเรือให้กลับไปโดนชิปนะ เบนจามิน โฮโก โฮนโก ชื่อแปลกนะครับ วางแล้วหนึ่งตัวนะ รู้ว่าข้างหลังมันมีอีกสองตัวนั่นไง ดูเป็นคู่เลย น่าจะเป็นไอ้แก๊งหัวหมวกนะฮะ หลบแป๊บ ไม่น่าเอาไว้เลย เยอะมาก นี่ก็เป็นเรื่องอีกเพื่อนมึงที่เดินตามหลังเนี่ยตายแล้ว ไม่บอกว่ามีไปที่อีกเลยเนี่ยตามมาทางนี้ รู้เนี่ยเขาตายหมดแล้วเนี่ย โอ้โหแทง โอ้โหข้างหลังเอา มองข้างบนมองข้างบนมอง ผมบอกให้จุยไม่ได้นะฮะ ข้างบนก็มองหาอะไรนะข้างบนนะฮะเขามองหานะ มาไว้หน่อย เอาข้างหลังมาฮะตามไปตายผมฮะ เดินเลยเดินตามเลยแตะแตะ แตะแตะก็แตะก็แตะสวบ เรียบร้อยโอเค เดี๋ยว โมบอม บูเลตเพื่อ ขอทางนั้นก่อนเลย ถึงไหมไม่ถึง บนจะถึงไหม ก็ถึงเหมือนกัน ชึบ เอาเฮ้ยศพหาย ตัวเด็กศพหายแล้ว นี่ก็วิ่งไปนี่อยู่ทำไมวิ่งไปวิ่ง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 ไปวิ่งไปข้ามไปไปไป มองหาเพื่อนมองหาเพื่อน พวกมี sniper หนึ่งตัว กับคนทหารธรรมดาหนึ่งคน sniper โดนได้ไหม ไม่หมดเลย เดี๋ยววิ่งไปไหนวะ เอาวิ่งมาฆ่ากันเองฮะ เฮ้ยไม่ได้สูงเกิน บูไปมองทางนี้มองทางนี้เดี๋ยวมันเห็นอยู่ คนนี้ถ้าเกิดมันโดนแทงมันจะฆ่ามันฆ่าได้ด้วยนะครับระวังด้วย ติดยากเหลือเกินนะ ได้เรียบร้อยโอเคฮะแล้วก็ไปดูของต่อ ดาบเป็นคือดาบมาหนึ่งนะฮะคือตอนนี้ ดูไม่ได้ก็ดูมันตายแล้ว พอซะจากอะไร โอเคครับเลาะนี่ก่อนเลาะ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 ไปขึ้น
If we live out this day, by God, I'm slaying every last bitch here. Steady up! Keep your backs together, lads.
เห็นว่ายังเห็นไม่เกี่ยวโอ้โห
They were down in Don't touch the king's land.
ตอนนี้ชนะปัญหา เราต้องปีนไปข้างบนแล้วนะครับ แต่ลงเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวไม่เราตอนปีนก็ยุ่งเหมือนกัน นะครับเราต้อง เรื่องที่ดีสำหรับผมคือเก็บให้มันทั้งเกาะเลยฮะง่ายดี เอาเฮ้ยลงมาทางที่มีทางลัดซะงั้นหาอะไรไง ขึ้นลำบากแล้วงานนี้เพื่อขึ้นใหม่เลย มุด โดขึ้นใหม่ประตู หายไปเลยทางนี้ ไปก่อนทางปีนไหมให้เป็นหินปีนไม่ได้ อ้อมใหม่นะ แต่ผมมายิงลูกดอกไม่ถึงฮะลมไม่พอ ลองดูดิ หัวเน้นหัวเน้นๆนั่นแหละเยี่ยม ผมจะสักของผมคุ้นๆนะเหมือนเคยเป็นคนที่เราทรยศเรานะในประมาณพักที่21 21นะฮะ ใช่ด้วย
You could have been a man who stood for something.
21 20นะที่ทรยศเรานะครับ
But you've a killer's heart now, with nothing but metal to show for all your blunders.
A damn sight better than you, Ben. The heart of a traitor who thinks himself better than his mates.
Aye, and proven true. What have you done since Nassau fell, huh? Nothing but murder and mayhem.
You threw in with the very kind we once hated!
No! These Templars are different. I wish you could see that. But if you continue on your present course, you'll find you're the only one walking it. With the gallows at its end.
ตาย
It may be. But now the world has one less snake in it. And that's enough for me.
แอร์สินมันจะแอร์ยังไงวะ ต่อให้เอาไว้เราต้องหนีได้ยัง ไม่ได้แดงนะโอเคว่าไปไหนก็ได้ quest ต่อไปเราจะไปที่จุดนี้นะครับ แล้วเราจะ warp มาตรงนี้กันก่อนเลย เอาละครับงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอจากลาไว้นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Middle Watch has nothing to report, Captain.
หลังจากดูคลิปเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์เพจนะครับเพจของพวกเราครับของผมดีเจคองและคุณคาสมานะครับคู่แคสเกมมิ่งครับ แล้วก็อย่าลืมครับกดตามลิงก์นี้ครับลิงก์ของดีเจคองลิงก์ของผมนะครับช่องคุณคาสมาก็ยังไม่มีนะครับถ้าเกิดกดตามนี้ปุ๊บโปรดกดปุ่มสีแดงกด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้เราขอจากลาเพียงครับสวัสดีครับ